พ่อใหญ่โน่ พ่อใหญ่โน่จะสองสามบาทเนาะ
เอิ้นซื้อเอิ้นเอิ้นหาซื้อบ่
ไปหากูอยู่เฮือนมาบุกเจอ
โอ้เอิ้นถึงเงิน พ่อใหญ่ฮีโน่ พ่อใหญ่ฮีโน่ ห่วย อยู่บ่น้อบ้านนี่คือมิดคือมีแถววะ
พ่อใหญ่โน่อีก
พ่อใหญ่ฮีโน่
ไม่ก็หาวัดวัดแหละบ่ได้
อ้าว
เดี๋ยวนะเอาก็หาวัดหาวัดวัดแหละมันก็เตือนหมดเลยนี่
เอ้าคือหาวอดวอดแท้หัวกระตื่นบ่เดี๋ยวนี้
ฟ้าจะวัดเทียงมาเพ่น มาจะวัดเทียงมาเพ่นล่ะ
ปาดจนว่าเที่ยงว่าเพนล่ะ
พ่อใหญ่โน่
พ่อใหญ่ฮีโน่อ้าว
เออ
เอ้าคือหาวอดวอดแท้หัวกระตื่นบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ โอ้
เอ้าคือหาวอดวอดแท้หัวกระตื่นบ่เดี๋ยวนี้ปาดจนว่าเที่ยงว่าเพนล่ะ
โมงจากย่างว่าสิเป็นหยังบ่ได้มีเวียกมีงานหยังแหมจะบ่มีเวียกว่าติแม่นสนุกนอนวะ <laughs> คันบ่มีแนวเฮ็ดมาเวียกมาแล้วซั่น จะบ่มีเวียกว่าติ
เจ้าบ่มีเวียกวัดติ
บ่มีเวียกมาสั่นเวียกมาล่ะ
ขันบ่มีเวียกมาสั่นเวียกมาแล้ว
ยังน่ะเจิดเป็นไงมานำกันฮะบักเจิดมันมาปรึกษาข่อยเรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่นเอา มาไหนข่อยมาส่วนเจ้าว่าเจ้าสิไปนำบ่ เจิดมันมาปรึกษาข่อยเรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่นเอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะมาไหนข่อยมาส่วนเจ้าว่าเจ้าสิไปนำบ่ เจิดมันมาปรึกษาข่อยเรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่น
บักจืดมันมาปรึกษาข่อย เรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่น
ข่อยก็เลยมาถามเจ้าเบิ่งนี่ล่ะว่าเจ้าสิไปนำข่อยบ่
ข่อยก็เลยมาถามเจ้าเบิ่งนี่ละว่าเจ้าสิไปน้ำข่อยบ่
มันว่าผู้ขาอีคำปองสักแท้นั่นแม่นหมอทำบุญเพ่งพี่ มันว่า มันว่านั่น ผู้ขาอีคำปองนั่น
สะแทน
ว่าสะแทนสุดนี้หูแล้ว เออมันว่าผู้ขามันว่าผู้ขาอีคำปองสะแท้เนี่ย มันแม่นนั่นหมอทำบุญเพ่งอีหลี
มันว่าผู้ขาหมอทำ มันว่าผู้ขาอีคำปองแท้ๆนั่น แม่นหมอทำบุญเพ่งอีหลี
ก็บอกกันว่าจังซั่นล่ะ ว้ายเขาเจ้าว่าเอาบักเจียมันสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้ มีน้อมก็บอกกันว่าจังซั่นล่ะ ว้ายเขาเจ้าว่าเอาบักเจียมันสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้
เขาบอกกันว่าสั้นละ
ก็เว้ากันว่าจังซั่นล่ะ
ว่าเขาเจ้าว่าเอาบักเจียมันสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้
ว้ายคันเจ้าบ่เอาบักจืดมันว่ามันสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้
มาเนี่ยว้ายเจ้าก็สิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่
เอาเจ้าก็สิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอา เจ้า เจ้าก็สิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ข้าวบ่ไปยังไม่จังสิบ่ฮู้หมอลำจันหอมบ้านดอนแค้นกับกายมาหันตัว
เป็นยังมันจังสิบ่ฮู้มันจันหอม มันเอาแข้งกับกายมาหันตัว
เป็นหยังมันสิบ่ฮู้ หมอลำจันหอมมาดอนแค้นกะกายมาหันตัว
เจิดบักเจิดมันมาอยู่ในถ้ำนั่นละมองเข้าไปนั่น
บางทีมันมาอยู่ในถ้ำนั่นล่ะมองเข้าไปนั่น
บักจืดมันว่าอยู่ในถ้ำนั่นละมองเฮาไปหัน
หินเนาะมันบ่แม่นจังซั่นเด้บ่ใช่หินเนาะบักเจิดมันว่านั่นเลิกเข้าไปมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำนึงอยู่
มันว่าจังซั่นเลยว่าจังเนาะเขียนมันว่า
มันบ่แม่นจังซั่นเด้พ่อใหญ่ฮิโน บักจืดมันว่านั่น เลิกเข้าไปในถ้ำน้อย
เลิกเข้าไปข้างในอีกมันสิ
มันสิมีถ้ำน้อยอีกอยู่
เลิกเข้าไปทางในมันมันยังมีถ้ำน้อยอีกอยู่เด้
เลิกเข้าไปทางในพุ่นมันยังมีถ้ำน้อยอีกอยู่เด้
อยู่ลูกศิษย์มันน่ะเสี่ยวก้อนหินอัดปากถ้ำไว้บ่มีผู้ใดเข้าไปได้ว่าซั่น
จะว่าจะว่าลูกศิษย์ มันมีก้อนหินนั่น
ปิดปากถ้ำไว้อยู่
มันมันเอามันเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้อยู่ นั่นก็
เสี่ยวก้อนหินอัดปากถ้ำไว้บ่มีผู้ใดเข้าไปได้
มันเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้อยู่ บ่มีเข้าไปได้บ่มีไผเข้าไปได้มันว่า
มันเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้อยู่บ่มีผู้ใดเข้าไปได้มันว่า
หินอัดปากถ้ำไว้บ่มีผู้ใดเข้าไปได้ว่าซั่นฮะจะว่าจังได๋ก็เลิกเข้าไปนะมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำนึงเขาสิเอาก้อนหินอัดปากถ้ำไว้
เลิกเข้าไปทางในน่ะมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำนึง
เลิกเข้าไปทางในน่ะมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำหนึ่ง
เขาจะเอาก้อนหิน
เขาสิเอาก้อนหินเขาสิเอาก้อนหินอัดปากไว้
เขาจะเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้
เขาสิเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้ พรางตาบ่ให้ไผเห็น
ไว้มีแต่ก้อนใหญ่ๆแล้วบ่ทับบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเอา
แล้วมาทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเด้
แล้วหมอธรรมบุญเพ่งนั่นมันมีทางเข้าออกของมันเด้
มีทางเข้าออกของมันเอาบ่ได้บอกเจ้ากับบักเจือดนี่แล้วเอามึงไปฮู้มาได้ไสเจิดเอากับหมอทำคำดวงสิงร่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะบุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวง
ก็บอกเจอได้แล้ว
ก็บักจืดนี่แล้ว
เอาก็บ่ทำคำร้องสิงร่างมันอยู่อยู่อยู่กันหลายตั้งหลายปีเนาะ
เอา ก็หมอทำคำดวงสิงร่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะ
ไปไสก็ไปนำกัน
ไปไสก็ไปน้ำกัน
บุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวง
บุญเพ่งกับลูกศิษย์ บุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวงแหม
บุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวงแหม
แม่นแล้วเออน่าสนวะมื้อนี้จะค่ำแล้วนี่มื้อนี้สิบค่ำแล้ว
แม่นแล้ว
แม่นหันแล้ว มื้อนี้สิบคำ
มื้อนี้มื้อนี้สิบเอ็ดค่ำ
มื้อนี้สิบเอ็ดคำ
ไปเด้อเอาไปเด้อ แม่นแล้วไปเด้อเอา
แม่นหันแล้ว
มื้อนี้สิบเอ็ดค่ำ
มื้อนี้สิบเอ็ดคำ
จากสิบห้าค่ำไปหาแปดค่ำนั่นมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักเจิดว่าน่ะ
อืมอืม จากสิบห้าค่ำไปหาแปดค่ำมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักเจิดว่า
จากสิบห้าค่ำไปหาแปดค่ำมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักจืดว่า
ทอด เฮ็ดบุญมึงก็บ่ไป ขอขมามึงก็บ่ไป มึงฆ่าเขาแล้วมึงก็ มึงนักเลงเติบอยู่แม่นบ่ล่ะ มึงมักจังซั่นแม่นบ่ จัด
คอยเรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่นเอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ บักเจิดมันมาปรึกษาข่อยเรื่องหมอทำบุญเพ่งนั่นเอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะมันให้ข่อยมาส่วนเจ้าว่าเจ้าสิไปนำบ่ห้วยเดี๋ยว มันว่าผู้ขายคำปองซะแท้นั่นแม่นหมอทำบุญเพ่งที่แม่นคนเจ้าว่าอีหลี มีน้อมก็บอกกันมาจังซั่นล่ะแต่ว่าผู้ อยู่บ่ไว้เจ้าว่าเอาบักเจือมันสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้เจ้าว่ามันมาส่วนข่อยนี่ไปอยู่บ่เจือเอ้ยเฮ็ดบุญซะเป็นหยังล่ะกูก็อยากเมื่อยน่ะเด้ มาเนี่ยห้วยเจ้าก็สิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่ เบิ่ง เบิ่งมันก็แม่นของมันเด้เขาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้คำปองหาพยาบาลหาหมอลำคำปุ่นแทนที่สิมาเบิ่งมาขอขมาลาโทษให้มันแล้วอันนี้ล่ะเซ้ยอยู่วันนี้แหม ข่าวบ่ไปยังมันจังสิบ่ฮู้
เป็นหยังมันสิบ่ฮู้หมอลำจันหอมมาดอนแค้นกะกายมาหันตัว
หมอลำจันหอมบ้านดอนแค้นกับกายมาหันตัว เจิดบักเจิดมันว่าอยู่ในถ้ำนั่นละของเฮาไปนั่น
บักจืดมันว่าอยู่ในถ้ำนั่นละหมองเฮาไปหันมันบ่แม่น มันบ่แม่นจังซั่นเด้พ่อใหญ่ฮีโน่บักจืดมันว่าน่ะเลิกเข้าไปเลิกเข้าไปทางในพุ่นมันยังมีถ้ำน้อยอีกอยู่เด้มันเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้อยู่บ่มีผู้ใดเข้าไปได้มัน
มันบ่แม่นจังซั่นเด้พ่อใหญ่ฮีโน่ บักเจิดมันว่านั่นเลิกเข้าไปมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำนึงอยู่ ลูกศิษย์มันนั่นเสียวก้อนหินอัดปากถ้ำไว้บ่มีผู้ใดเข้าไปได้ว่าซั่นฮะจะว่าจังได๋
มันว่าเลิกเข้าไปทางในนั่นมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำหนึ่งเขาเสียวก้อนหินปิดปากถ้ำไว้
เลิกเข้าไปนะมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำนึงเขาเสียวก้อนหินอัดปากถ้ำไว้มีแต่ก้อนใหญ่ๆ
ทางตาบ่ให้ไผเห็นแล้วหมอทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเด้เอาตาบ่ให้ไผเห็นแล้วหมอทำบุญเพ่ง
แล้วหมอทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเอาบ่ได้บอกเจ้าก็บักเจือนี่แล้วเอาแล้วหมอทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเอาบ่ได้บอกเจ้า
มัน
แล้วหมอทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันเอาบ่ได้บอกเจ้าก็บักเจือนี่แล้วเอา
ตาบ่ให้ไผเห็นแล้วหมอทำบุญเพ่ง มันมีทางเข้าออกของมันเด้ มันมีทางเข้าออกของมันเด้เอาบักจืดนี่แหละ
เจ้าก็บักเจือนี่แล้วเอามึงไปฮู้มาได้ไส เจิดเอากับหมอทำคำดวงสิงร่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะบุญเพ่งกับลูกศิษย์คำ
แล้วเอา กะหมอทำคำดวงสิงล่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะไปไสก็ไป
ดวงโอ้ หูจักตัวสั่น
ไปไสก็ไป
แม่นแล้ว มันอยู่ตั้งหลายปีเนาะบุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวง
สิงล่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะ ไปไสก็ไปน้ำกัน
แม่นแล้ว
กันบุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวงแม่แม่นทันแล้ว
เออน่าสนวะมื้อนี้จะค่ำแล้วเนี่ยมื้อนี้สิ แม่นแล้ว มื้อนี้สิบค่ำแล้วผม
มื้อนี้สิบเอ็ด
ว่าในงานแต่งอีตาลเก้าค่ำเนาะเออแม่นละก็ลืมเข้าจากสิบห้าค่ำไปหาแปดค่ำนั่นมันจะได้ทำนั่นละบอกเจิดว่าน่ะ
จากสิบห้าคำไปหาแปดคำมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักจืดว่า สิบเอ็ดคำ
ค่ำแล้วผมว่าในงานแต่งอีตาลเก้าค่ำเนาะเออแม่นละก็ลืมเข้าจากสิบห้าค่ำไปหาแปดค่ำนั่นมันจะได้ทำนั่นละ
จากสิบห้าคำไปหาแปดคำมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักจืดว่า
ในงานแต่งอีตาล
จากสิบ
กูก็ต้องแก้เลย
ผมว่าในงานแต่งอีตาล
เมื่อก่อนงานแต่งอีสานเนาะ ยังไว้ <coughs> มีมั่งเสือกูเดียวปากไปหรอก นะมัน
เมื่อก่อนกับงานแต่งอีตาลเนาะ
โอ้เฮ็ดหนังอดีตเรื่อง
ว้าย อยู่บ่น้อบัดนี้คือมิดคือมีแถววะ เอาอย่างนี้เนาะ
เออ
ท่านที่จะมาเบิ่งมาขอขมาลาโทษให้มันแล้ว
แทนที่มันสิมาเบิงมาขอขมาลาโทษให้มันแล้ว อันนี้ละเซ
โทษให้มันแล้วอันนี้ล่ะเซ้ยอยู่วันนี้แหม่แม่มันบ่ฮู้ข่าวบ่
ยอยู่
แม่
อันนี้ละเซยอยู่
อืม อ่า ลักสีมันก็บ่ ลักสีมันก็บ่มาถอดหั่น
หลักเสมันก็บ่มาถอดหั่น
พ่อใหญ่สาจะว่าจังไดบัดนี้
เอาเจ้ากสิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่เบิ่งมันก็แม่นความมันเด้
ฟังฟังเบิ่งมันก็แม่นความมันเด้
ในสุดวิธีนี้ได้ได้กรณีรักษี มาเติมอีก
คุณหาอีกคำปอง
ในกรณีรักษีมาเติมแล้ว
เดียวอยู่บ่เบิ่งมันก็แม่นความมันเด้เขาเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่เพิ่นหาหมอลำคำปุ่นหาอีคำปองแทนที่มันสิมาเบิ่งมาขอขมาลาโทษให้มันแล้วอันนี้ล่ะเซยอยู่ หลักเสมันก็บ่มาถอหัน
เฮ้ยแม่มันบ่ฮู้ข่าวบ่
แช่นนะบ่เนี่ย ของจากว่าแช่น
แคน
สิกล้าปล่อยมันไปผู้เดียวอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฟังเบิ่งมันก็แม่นความมันเด้เขาเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่เพิ่นหาหมอลำคำปุ่นหาอีคำปองแทนที่มันสิมาเบิ่งมาขอขมาลาโทษให้มันแล้วอันนี้ล่ะเซยอยู่หลักเสมันก็บ่มาถอหัน
แก้แค้นด้วยน้ำ
เฮ้ยแม่มันบ่ฮู้ข่าวบ่
เป็นหยังมันสิบ่ฮู้ หมอลำจันหอมมาดอนแค้นกะกายมาหันตัว
มันจะใส่แท้ละบาดนี้เฮ้ยเจิด
บักจืดมันว่าอยู่ในถ้ำนั่นล่ะมองเฮาไปหัน
เฮ้ยเจิด
บักจืดมันว่าอยู่ในถ้ำนั่นล่ะมองเฮาไปหัน
ว่าคันว่าอยู่ได้ทำนั่นบ่ต้องไปดอกกูไปแล้วก็พ่อใหญ่สานั่นถือมันหลอกอยู่หั่นละแนวล่างกสิณเนาะ
มันบ่แม่นจังสั่นเด้พ่อใหญ่ฮีโน่บักจืดมันว่าน่ะเลิกเข้าไปเลิกเข้าไปทางใน มันยังมีถ้ำน้อยอีกอยู่เด้มันเอาก้อนหินปิดปากถ้ำไว้อยู่บ่ ปากถ้ำไว้อยู่ บ่มีผู้ใดเข้าไปได้มันว่าเลิกเข้าไปทางนั้น
ฮะจะว่าจังไดก่อน
มีแนวตื่นเต้นเล่นจนฮอด ฉากสุดท้ายไหม เสียหน้าแล้วมันสิบ่มี ก็มีแม่เนาะ
ทำไว้อยู่บ่มีผู้ใดเข้าไปได้มันว่า
ฮะจะว่าจังไดก่อน
เลิกเข้าไปทางในนั่นมันมีถ้ำน้อยอีกถ้ำหนึ่งเขาเสียวก้อนหินปิดปากถ้ำไว้พรางตาบ่ให้ไผเห็นแล้ว ปิดปากถ้ำไว้พรางตาบ่ให้ไผเห็นแล้วหมอทำบุญเพ่งมันมีทางเข้าออกของมันนั่นเด้เอาบัก
เอาบ่ได้บอกเจ้า เอามึงไป
เด้
เอาบ่ได้บอกเจ้า เอามึงไปฮู้มาได้ไสเจิด
ก็บักจืดนี่แล้วเอาก็หมอ
บอกเจ้า
ก็บักจืดนี่แล้ว
เอามึงไปฮู้มาได้ไสเจิด
เอาก็หมอทำคำดวงสิงล่างมันอยู่ตั้งหลายปีเนาะไปไสก็ไปน้ำกันบุญเพ่งกับลูกศิษย์คำดวงแหม่
โอ้กูเข้าใจแล้วสั่นคำว่าคำดวงฮู้จัก จักบักเจิดมันก็ต้องฮู้จักตัวสั่น
แม่นหันแล้ว
เออน่าสนว่า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมครับจังพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนครับร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถ้นาเด้อครับเด้อ
โอ กูเข้าใจแล้วสั่นคำว่าคำดวงฮู้จักบักเจิดมันก็ต้องฮู้จักตัวสั่น
คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง
แม่นหั้นแหล้ว
เออน่าสนวะมื้อนี้จักคำละเนี่ย
ครับผม สบายดีสุขุสุขคนคร
มื้อนี้สิบเอ็ดค่ำ
ั
เมื่อก่อนกับท่านจังอีตานเนาะเออแม่นละก็ลืมเข้า
บสวัสดีครับ จากสิบห้าคำไปหาแปดคำมันอยู่ในถ้ำนั่นละบักจืดว่า
แม่นบ่เจิดแม่นพอ
ไปหาแปดคำ มันอยู่ในถ้ำนั่นละบักจืดว่า
แม่นบ่เจิดแม่นพอ ห่วยกูก็อยากเว้ากับมันอยู่เด้โอเคไปสั่น
อืม แต่หนูยุง่ายเลยว่าพ่อใหญ่สาบอก
ไปทันที
ว่า